สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MMA Thailand ผมอิดิทิคลิปนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ Reflex Bag นะครับ ก็อุปกรณ์ชิ้นนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเห็นผ่านตาทั้งในภาพและก็วิดีโอนะ และเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องอยากได้เจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้มาไว้ในครอบครอง ซึ่งเช่นกันนะครับกับผมเมื่อในอดีตนานมาแล้ว ผมเห็นอุปกรณ์ชิ้นนี้ในคลิปในวิดีโอเนี่ยผมก็อยากได้มาครอบครอง และผมเชื่อว่ามันจะช่วยเสริมการฝึกซ้อมผมให้ได้มีทักษะที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะแต่จากการใช้งานมาระยะหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการสรุปให้นะครับว่า ความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ายังไงในท้ายคลิปเดี๋ยวมาดูกันว่ายังไงนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่การรีวิวอุปกรณ์รูปลักษณ์ลักษณะแล้วก็ราคารายละเอียดต่างๆก่อนนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยเมื่อเราค้นหาในอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์หรือว่าใน Shopee นะมันก็จะมีหลาย rate ราคานะครับอยู่ที่ตั้งแต่หลายร้อยหลักร้อยเนี่ยขึ้นไปถึงหลักพันถ้าหลักพันก็จะเป็นแบบมียี่ห้อหน่อยพวกหลักร้อยก็จะเป็นพวกของจากจีนนะ ก็ผมหลักร้อยเนี่ยผมไม่เคยใช้แต่ผมคิดว่ามันก็ไอเดียดีไซน์เนี่ยหลักการเนี่ยเหมือนกันเลยแต่เรื่องของคุณภาพความคงทนเนี่ยอาจจะมีต่างกันบ้างแล้วก็ในในเรื่องของแบรนด์เนี่ยที่ความแข็งอ่อนต่างกันนะทำให้ราคามีผลแพงขึ้นถูกลงตัวนี้นะผมซื้อมาเป็นแบรนด์ดังนะราคา สองพัน กว่าบาทโดยหลักการของมันเนี่ยก็คือเวลาเราเรางอตรงนี้มันจะมีสปริงอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ สปริงก็จะโยก อันนี้ก็เป็นจำลองเหมือนลักษณะเหมือนหมัด หรือว่าเราจะเอาตรงนี้เนี่ยเป็นเป้าก็ได้ไปเป็นเหมือนหัวคนต่อยไป ฝึกความแม่นยำของหมัดอะไรประมาณนั้นเรามารีวิวกันเป็นส่วนๆเลยดีกว่าจะได้เห็นอย่างละเอียดฐานเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับเราก็จะเอาน้ำใส่ไปตรงนั้นแล้วก็เอาประกอบลงไปเนี่ย น้ำก็จะอยู่ข้างในทำให้ไอ้ตัวนี้มันเคลื่อนยากเพราะมันมีน้ำหนักของน้ำอยู่ เลื่อนขึ้นมาจะเป็นสปริงนะ เป็นส่วนที่ทำการให้ตัวให้ตัวนี้มันมีการเคลื่อนไหว เห็นไหมครับการเคลื่อนไหวแต่มันจะค่อนข้างช้าหน่อยนะเพราะว่า เห็นไหมครับว่าสปริงมันอยู่ข้างล่างการเคลื่อนไหวมันก็จะ ตึก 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 อันถัดมาก็จะเป็นก้านครับเป็นลักษณะของก้านโลหะนะตัวนี้จะเป็นก้าน fix แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นจุด เกลียวเนี่ย หัวเกลียวนี่เป็นพลาสติกนะครับถอดออกมาจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นโฟมนะคือจุดประสงค์ของมันเนี่ยเพื่อเอาไว้ซ่อน สกรูตรงนี้เห็นไหมเอาไว้เก็บสกรูนะครับให้งานมาดูเรียบร้อยเท่านั้น ปิดไป ก็ดูสวยขึ้นมาส่วนของตัวนี้เนี่ยวัสดุนี่ก็ดูดีทีเดียวนะคล้ายๆกับเหมือนโฟมยางอะ ผิวด้าน น่าจะทนทานใช้ได้เลยนะสวย หลายคนเนี่ยอาจจะตัวเตี้ยกว่าผมใช่ไหมก็สามารถที่จะปรับระดับขึ้นมาได้เพราะว่ามันมีตัวปรับอยู่ตรงนี้ เวลาปรับเนี่ยสูงสุดเนี่ยมันก็จะประมาณนี้อันนี้ผมผมดึงออกมาจนมันถอดออกมาแล้วคือถ้าสูงสุดเนี่ยก็จะได้ระดับที่ ประมาณเท่านี้นะครับ เนี่ย อันนี้เทียบกับตัวผมนะผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดูมันก็จะได้มานี้นะปรับสูงสุดได้ประมาณนี้ แต่เวลาใช้งานจริงนะครับมีปัญหาอยู่อันนึงนะที่ผมมองว่าค่อนข้างอันตรายคือตอนก่อนหน้านี้ผมปรับให้มันตรงนี้มันขึ้นมาค่อนข้างสุดใช่ไหมแล้วก็ล็อก พอขึ้นมาค่อนข้างสุดมันก็อยู่ในระดับ ค่อนข้างที่จะเท่ากับ ความสูงของผมนะคู่ต่อสู้ของผมก็คงจะตัวเท่าๆกัน ประมาณคางนะต่อยไปเนี่ยมันก็เป็นระดับหน้าของคู่ต่อสู้ผมถูกไหมครับต่อยไปเรื่อยๆต่อยไปเรื่อยๆหลายๆครั้งเนี่ย ประมาณสักไม่นานเท่าไหร่นะก็คือหลักชั่วโมงเนี่ยสกรูตรงนี้มันจะเริ่มคลายตัวนะ คือคลายตัวมันจะคลายตัวนิดนึงทำให้มันไม่แน่นเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นต่อยไปเนี่ยตรงเนี้ย เด้งหลุดออกมา ตอนนั้นนะผมอยู่ในห้องที่มันมีกระจกส่องอยู่มันก็กระเด็นไปแต่โชคดีว่ามันไม่ได้กระเด็นไปโดนตรงกระจกนะกระเด็นไปโดนตรงผนัง ไอ้ตรงเนี้ยก็โดนตรงผนังเนี่ยถลอกเลย ต้องระวังนะถ้าโดนกระจกเนี่ยแตกแน่นอนอันตรายมากเวลาต่อยไปสกรูคลายใช่ไหมปุ้ง ลองคิดภาพดูนะครับว่าอันตรายแบบไหน ทำให้ข้าวของเสียหายได้ดังนั้นเนี่ยเวลาผมใช้เนี่ยเมื่อผมปรับขึ้นมาถึงระดับหน้าผมเนี่ยผมก็จะต้องมาเช็คสกรูตลอดเลยซึ่งผมว่ามันเป็นความที่ ไม่ค่อยประทับใจนะจุดนี้ วิธีการแก้นี่อาจจะทำได้ด้วยการ หาอะไรใส่ไปให้มันฝืดๆนะอันนี้ผมไม่ไม่ชัวร์นะเป็นแค่ความคิดเห็นใส่เข้าไปยัดเข้าไปแล้วก็ขันเข้าไปหรือว่าอาจจะต้อง แก้ที่ดีไซน์เลยโดยต้องมีไอตัวล็อกเนี่ยเพิ่มขึ้นมา อาจจะมีด้านนี้อีกอันนึงเป็นสองตัวแล้วก็เพิ่มความยาวของแกนมาอีกนะครับ แกนมันสั้นไปถ้าก้านมันยาวกว่านี้มันก็ทำให้ล็อกมั่นคงขึ้นถูกไหมถ้ามันอยู่ที่ปลายๆอย่างเงี้ยพอตรงนี้หลุดมันก็พร้อมที่จะบินออกไปเลย อันนี้เป็นจุดเสียหนักๆของตัวชิ้นนี้เลยนะครับ คราวนี้มาพูดถึงการใช้งานนะตอนแรกผมเห็นอยากได้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะดีมากแต่พอมาใช้จริงอ่ะรู้สึกว่าไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่เพราะว่า เวลาอันเนี้ยถ้าให้จำลองเป็นหมัดแล้วเราหลบเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมันช้านะครับ ดูสิครับว่ามันช้ามากเลย คือมันก็น่าจะเหมาะกับมือใหม่นะมือใหม่แบบใหม่ๆเลยถ้าระดับกลางขึ้นมาแล้วมันก็ช้าไปในการฝึกหลบนะครับ ลองดูได้ครับเนี่ย เห็นไหมเรามองเห็นตลอดเลยดู ความเร็วในการที่มันเคลื่อนมาหาผมนะแม้ว่าผมจะงอสปริงเยอะๆนะครับ เห็นไหมครับมันช้านะส่วนถ้าเกิดว่าถามว่าฝึกในการต่อยความแม่นยำของหมัด ความต่อเนื่องของหมัดอะไรอย่างนี้ใช้ได้ดีไหมส่วนตัวผมก็คิดว่าได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราต่อยเบาๆอย่างเงี้ย มันก็คืนตัว นิดหนึ่งมันเด้งหน่อยหนึ่งถูกไหมครับก็ก็อาจจะเหมาะกับในเชิงลักษณะของการ cardio แต่ถ้าเราต่อยแรงๆไปเนี่ยเวลาต่อยไปเห็นไหมครับปุ้ง แต่ว่ามันคืนกลับมาช้าทำให้หมัดที่เราออกไปมันไม่ต่อเนื่องนะ ตัวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกันนะครับ ซึ่งเรียกว่า Cobra Bag ซึ่งตัว Cobra Bag เนี่ยมันสปริงตัวนี้มันจะมาอยู่ข้างบนมากกว่าทำให้การคืนตัวการให้ตัวออกมาเนี่ยมันเร็วกว่า ลักษณะมันจะจำลองคล้ายๆการต่อยหมัดมากกว่า ตัวนี้ผมว่ามันมันช้าไปนะ ตัว Cobra Bag เนี่ยเราจะเห็นไลออนกาเซียเนี่ยชอบซ้อมโชว์ลงใน Instagram
This is how you hit the Cobra Bag. Oh yeah. Oh yeah. Uh-huh. Oh. Uh, so no. Oh.
แล้วคราวนี้มาสรุปกันนะครับว่าตัวนี้น่าซื้อหรือไม่นะ โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมถ้าเป็นมือใหม่นะคุณเป็นมือใหม่แบบว่าต่อย ใหม่ๆเลยอ่ะเพิ่งจะออกกำลังกายและอยากใช้เพื่อการออกกำลังกาย หรือว่าการฝึกฝนเบื้องต้นเนี้ยตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ฝึกฝนเบื้องต้นได้ดี ก็ซื้อมาใช้ได้นะ แต่ต้องระวังในจุดนี้นะครับ ระวังมันจะกระเด็นโดยเฉพาะถ้าตรงนี้คุณบ้านคุณเป็นประตูกระจก หรือว่าเป็นกระจกอ่ะมีโอกาสที่กระจกแตกได้เลยนะอันตรายมาก แต่ถ้าคุณเป็น นักสู้ ระดับกลางถึงระดับสูงนะ ผมว่าคุณไม่ควรจะซื้อไว้เลย เพราะว่า มันมันไม่เหมาะมันไม่ตอบโจทย์เลย ผมซื้อมาเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมไม่ได้ใช้เลยเอาตรงๆ อาจจะใช้แค่ในการส่วนของการฝึก cardio นิดหน่อยนะครับในในการลักษณะเหมือนรัวหมัดคล้ายๆ แนวๆนี้ครับ ซึ่งผมว่าชกลมหรือว่าถือดัมเบลต่อยอะไรเงี้ยน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะ เอาเงินในจุดนี้ไปซื้ออุปกรณ์อื่นน่าจะเหมาะกว่านะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมรีวิวครั้งนี้นะนี่เป็นรีวิวแรกของผมที่รีวิวอุปกรณ์ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ